การแข่งขันแมตช์เมื่อคืนนี้นะคะ ระหว่างไทยเจอกับยักษ์ใหญ่อย่างเซอร์เบียนะคะ ไทยอยู่อันดับ สิบสาม นะ ก่อนแข่งเซอร์เบียอยู่อันดับที่ สี่ นะคะ เรามาฟังแต่ละเซตกัน เดี๋ยวสรุปเซตมาให้ฟังเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ดูนะ เซอร์เบียนะคะ วันนี้รูปแบบเกมตั้งแต่เซตแรกนะคะ ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีผู้เล่นตัวใหม่เข้ามาด้วย เซอร์เบียเล่นปกติ แต่เซอร์เบียตัวสูงมาก ด้วยความที่เซอร์เบียตัวสูงปุ๊บ มือเซตจ่ายอะไรแค่ไหนตีเหนือบล็อกเราหมดเลย อย่างบอลแรกของสาวไทยอ่ะในช่วงเซตแรกก็ไม่ได้เสียเยอะนะคะ แต่แค่ไทยผิดพลาดกันเอง และไทยก็ยังดูสับสนกันเองในช่วงเซตแรกนะคะ ดังนั้นคะแนนเนี่ยของเซอร์เบียไปถึง สิบเจ็ด และสาวไทยอยู่ที่ สิบ นะคะ ช่องว่างระหว่างคะแนนอ่ะค่อนข้างเยอะเลย แต่ถ้าลูกไหนที่บอลแรกไทยเข้ามือปุ๊บนะ พรพรรณจ่ายบอลผสมบอลสูตรปุ๊บนะ โอ้โห เซอร์เบียหลงบล็อกแบบ แบบ แบบเราชอบเลยอะเซอร์เบียหลงบล็อกแบบ โอ้โห เห็นแล้วไม่มีใครสู้บอลสูตรไทยได้อะเอาจริง แต่ต้องอยู่ที่บอลแรกเท่านั้นเลย และสาวไทยในเซตแรกนะคะ ค่อนข้างที่จะเล่นบอลแบบ ไม่ได้เข้าสูตรตัวเองเท่าไหร่ บอลสูตรมีนะ แต่มีน้อยน้อยเลย ส่วนใหญ่จะเป็นบอลแก้เลยนะคะ แบบทัดดาวไปตีหัวเสาแทนอะไรอย่างเงี้ยทำให้ทางเซอร์เบียจับบล็อกได้หมดเลย คือไทยตีติดบล็อกค่อนข้างเยอะนะคะ และในช่วงเซตแรกอะ เซอร์เบียก็คือตีลงบ่อไทย เออไทยก็เว้นบ่อไว้อีกแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรก็ค่อยๆไปทีละคะแนนค่ะทุกคน และในเซตแรกนะคะ เราจะเห็นว่าวิภาวีสีทองเนี่ยลงมาแค่ไม่กี่ลูกเท่านั้นทุกคน คือประมาณ สามสี่ ลูกเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เอ่อศศิภาพรจันทวิสุทธิ์ลงมาแทนเลย เพราะว่าน้องสองก็มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นโค้ชก็พักไว้ก่อน แล้วก็ได้ใช้มือเซตเปลี่ยนเลยค่ะ ในช่วงกลางเซตนะคะ ใช้นุกนิกลงมาแทนพรพันธ์เลย คือพอเซอร์เบียมาถึงคะแนนที่ ยี่สิบ แล้วแบบนี้แล้วไทยยังอยู่ที่คะแนน สิบสอง อ่ะ ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วทุกคน เปลี่ยนผู้เล่นมาลองเล่นไปเลย ลองระบบอะไรใหม่ๆไปเลยนะคะ และสุดท้ายค่ะเซอร์เบียก็เอาชนะไทยในเซตแรกด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม โอ้โห ผู้บรรยายถึงขั้นบอกว่า เอ๊ะ วันนี้สาวไทยดูอืดๆ <laughs> โอ้โห แอดก็บอกว่าเซตแรกอาจจะลองระบบทีมนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะ เอื่อยๆไปนิดนึง บวกกับที่ทางฝั่งเซอร์เบียก็คือตัวสูงมากเล่นเร็วมากเป็นแต้มหมด และสาวไทยบอลแรกวันนี้ก็ ก็ก็ไม่ได้เข้ามือพรพรรณเท่าไหร่ในการที่จะจ่ายบอลสูตรนะคะ หรือเพราะสาวไทยเวลาไทยก็คือเที่ยงคืนไงทุกคน เซตที่สองใช้นุกนิกณัฐนิชาใจแสนลงมาเป็นมือเซตแทนพรพรรณเกิดปราชญ์เลยนะคะ ส่งวิภาวีกลับลงมาและบีหลังส่งเป็นโมเมธนัชชาสุขสดค่ะ ถือว่าเซตที่สองเปิดมาได้ดีขึ้นนะสำหรับสาวไทยรู้สึกว่ามีจิตวิจิวามากขึ้นกับเซตแรกนะคะ มือเซตของไทยนะคะทั้งนุกนิกและพรพรรณนี่คือเล่นจังหวะสองทั้งคู่ไปแล้ว แต่ว่าเซอร์เบียรับได้หมดเลยนะคะ แล้วก็สวนกลับเป็นแต้มหมด แล้วก็ได้ส่งน้องไก่วิมลรัตน์ลงมานะคะ เซตนี้ก็ถือว่า ลองใหม่หมดมาแล้วค่ะสาวไทยโอ้โหเซตที่สองทำผลงานถือว่าสุดยอดขึ้นเลยนะคะพอเล่นแล้วมันเห็นเลยว่ามันต่างจากเซตแรกจริงๆนะให้สาวไทยอ่ะก็คะแนนนำเซอร์เบียนะในช่วงต้นเซตนะทุกคนบอกแล้วทุกคนแอดอยากจะพูดว่าโมเมธนัชชาสุขสดอ่ะลงมานะแล้วทำให้เกมสามารถแบบเปลี่ยนได้จริงๆชุดสองอ่ะไม่ว่าจะเป็นนุกนิกหรือว่าโมเมวันนี้เห็นเลยนะคะในเซตที่สองเนี่ยคือสาวไทยตีแบบตีใส่สุดแรงจริงๆอ่ะคือไม่ยั้งไม่ไม่สนบล็อกอะไรเท่าไหร่แล้วนะโอ้โหธนัชชาสุขสดของเราวันนี้มาแรงจริงๆสุดมือสายโหดสายวักเขากลับมาแล้วเนี่ยแหละฉายาสาวน้อยสายวักตัวจริงคะแนนในเซตที่สองนี่มาแบบแต้มต่อแต้มเลยนะคะคือสิบสาม สิบสี่ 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 สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบหกอะทุกคนและสาวไทยก็คะแนนนำเซอร์เบียค่ะทุกคนสิบแปดต่อสิบหกโอ้ my god ตอนนี้เริ่มอยู่ไม่ติดแล้วนะคะขนลุกแล้วโอ้โหทุกคนไทยยี่สิบสามแล้วนะยี่สิบสามต่อยี่สิบนะมาเจอสาวบุคลิกเพื่อนซีของโมเมเสิร์ฟตัดเกมรุกไปสองลูกเสิร์ฟ ace เลยอะ โอ้โหและสุดท้ายคะแนนเท่ากันยี่สิบสามเท่ากันโอ้ my god โอ้โหเซตนี้มันบีบหัวใจสุดๆแอดแบบแอดไม่ดูเลยอะแอดให้คนอื่นดูเลยสุดท้ายเซอร์เบียก็เอาชนะเราค่ะยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ดคือเซตที่สองอะเห็นบ้าบีบหัวใจมากคือจุดพลิกล็อกอะจุดพลิกล็อกเลยนะคือคะแนนเซอร์เบียตอนที่คะแนนยี่สิบและไทยยี่สิบสามทุกคนไทยอีกสองแต้มชนะแต่ลูกเสิร์ฟของบูคลิกมาเสิร์ฟ
สุด
ace สองลูกติดต่อกันทำให้คะแนนเซอร์เบียเนี่ยเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสามและเซอร์เบียก็ลุกกลับได้อีกเป็นยี่สิบสามเท่าหลังจากนั้นพอมันเท่ากันแล้วนั่นแหละค่ะความเท่ากันปุ๊บอะด้วยความที่แบบเออเซอร์เบียเขาก็ได้เปรียบอะไรต่างๆนานาอยู่แล้วอะ เฮ้ย ชนะไปค่ะเซตที่สอง ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ดพอมาเซตที่สามนะคะหน้าบล็อกของเซอร์เบียทำงานหนักเลยค่ะทำงานหนักในที่นี้คือทำงานดีมากๆสาวไทยตีติดบล็อกโอ้โหตีติดบล็อกฉ่ำเลยนะคะคะแนนก็เท่ากันในช่วงต้นเซตนะทุกคนประมาณหกต่อหกคะแนนก็ไล่มาเท่าๆกันเลยค่ะทุกคนตีตีกันมาเลยแบบสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสามอะนะคะโอ้โหทุกคนแล้วเล่นกันมาเรื่อยๆนะคะไทยก็มานำเซอร์เบียสิบหก สิบห้านะคะ ในวันนี้นะเกมเสิร์ฟของสาวไทยดีขึ้นเยอะมากแต้มก็ไหลไปเรื่อยๆนะคะหมายถึงเซอร์เบียไหลไปเรื่อยๆเลยนะคือที่จริงอ่ะไทยก็ก็สู้ได้ทุกคนแต่ว่าไทยอาจจะมีผิดเล็กๆน้อยๆจริงๆนะคะทำให้เซอร์เบียเนี่ยไปถึงท้ายเซตแล้วยี่สิบสามต่อสิบแปดแล้วนะสุดท้ายนะคะเซอร์เบียก็เอาชนะไทยยี่สิบห้าต่อสิบเก้าชนะสามเซตรวดแต่เอาตรงเกมมันมากๆเซตแรกไทยบอลแรกไม่ดีบอลสูตรไม่สามารถทำงานได้ เซตที่สองสาวไทยเล่นดีมากเล่นดีมากมาเสียลูกเสิร์ฟของบูคลิกที่เสิร์ฟตัดเกมลุกไทยสองคะแนนติดและนอกนั้นก็ดิวยาวเลยคือแบบเซตที่สองอะยอมรับเลยไทยดีมากนะคะคืออาจจะแบบที่จริงมันช่วงจังหวะเซตที่สองคือช่วงจังหวะเวลาของการแข่งขันนิดเดียวส่วนเซตที่สาม เซอร์เบียบล็อกอย่างเดียวเลยอ่านไทยขาดหมดนี่คือสรุปแบบสามเซตเลยนะจะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนใครได้ดูบ้างเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างสาวไทยแพ้เซอร์เบียสามเซตรวดคะแนนถูกหักไปประมาณสามเลยนะคะโอ้โหที่จริงเกือบแล้วแต่ไม่เป็นไรเกมมันแล้วเราเห็นอะไรใหม่ๆคือเห็นโค้ชยะแก้เกมเราเห็นท่าเต้นของโค้ชยะเราเห็นการแก้เกมของโค้ชยะที่ดีขึ้นมากๆคือเห็นโค้ชยะแก้เกมใหม่ๆที่เราอาจจะไม่เคยเห็นจากโค้ชด่วนอ่ะอันนี้พูดแบบนี้เลยนะคะดังนั้น โอ้นัดหน้ายากยากเลยเจอกับแคนาดา รอลุ้นค่ะตอนจบนะคะเอ่อผู้พากย์ของทาง FIVB นะคะก็ได้ สัมภาษณ์คนที่ดูเหมือนจะเป็นคนที่ทำสกอร์ได้เยอะนะคะอย่างน้อยก็มีภาพน่ารักน่ารักของสองสาวคู่แข่งนะคะระหว่างไทยกับเซอร์เบียมา ให้แฟนๆได้เห็นกันอ่ะทุกคนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะผ่านไปแล้วผ่านไปเลยนะใครได้คุยกับแอดหลังจบเกมเมื่อคืนนี้บ้างโอ้โหใส่อารมณ์กันยับเลยนะไม่เป็นไรค่ะเราจะเริ่มใหม่ middle block เราจะทำงานใหม่มือเซตเราจะทำงานเพิ่มตัวตบเราจะทำงานให้ดีลิเบโร่เราจะทำงานอีกหน่อยในแมตช์แคนาดานะคะเช้าวันอาทิตย์เจ็ดโมงเช้าอ่ะใครได้ดูไทยเซอร์เบียเม้นเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอย่างไรเม้นออกมาค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสี่ ที่เกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้เป็นกำลังใจให้สาวไทยกันด้วยค่ะ